สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักตกปลาทุกคนนะครับ อยู่กับผมทั้งก๊อฟนะครับ วันนี้ก็มาตีปลาช่อนนานะครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อเดวิล 3.5 นะครับ มินิมินินะครับ แล้วก็คัน AIRGEAR X-CROSS NANO นะครับ ความยาว6ฟุต7นะครับ weight 10 20 นะครับ คันตัวนี้เหมาะสำหรับงานปลาช่อนนะครับ ไปดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไปหาตัวกันครับ bye let's go โอ้ ตัวนะครับ ตรงนี้มีตัว กัดแล้วนะครับ นี่กัดแล้วนะครับ งัดมาเลย โอ้ย เดวิล 3.5 นะครับ ปลาช่อนนานะ จะเป็นร่องน้ำนะครับ แล้วก็ ปลามันจะขึ้นไปในนานะครับ โอเคครับผมได้แล้วนะครับ แต้มที่1นะครับ กับเดวิล 3.5 นะครับ นี่นะครับเป็น ปลาช่อนนานะครับ ไซส์ปลาเค็มนะครับ ตัวนี้ กัดเดวิลนะฮะ ตัวนี้เป็นเดวิล 3.5 สีเขียวนะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ เต็มปากเลยนะตัวนี้นะครับ โอเคครับ แต้มที่1มาแล้วครับ เดี๋ยวหาแต้มที่2นะครับ แล้วก็ งัดมาด้วยคันนี้เลยนะครับ คัน เอเกีย X-CROSS Nano นะครับ weight 10 20 ความยาว6ฟุต7นะครับ ไปหาตัวกันต่อครับไป กัดแล้วนะครับ ไซโลนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ไซโลอีกแล้วนะครับปลาช่อนนานะครับ ตัวนี้ได้มาแล้วครับ แต้มที่2เมื่อกี้นะครับ กับเหยื่อช่อนยาง USA นะครับ แล้วก็คัน AIRGEAR X-CROSS Nano นะครับ weight 10 20 ความยาว6ฟุต7นะครับ ฝากนานานักตกปลาไปด้วยนะครับ ไปหาตัวกันต่อครับไป ช่อนยาง USA นะครับ กลับมาให้นาแต้มที่3นะครับ ก็ไซโล แล้วนะครับ นี่ครับเต็มปากเลยนะฮะ มาแล้วแต้มที่4นะฮะ โอ้ ตกนะถอยหลังมากเกิน แต้มที่4นะครับกับปลาช่อนนานะครับไซส์ สวยนะครับตัวนี้ครับ เป็นเหยื่อช่อนยาง USA นะครับ นี่ครับเต็มปากเลยนะครับดูฮะ โอเคครับแต้มที่4นะฮะ แล้วก็คัน AIRGEAR X-CROSS Nano นะครับเวท 10-20 ความยาว6 ฟุต 7นะครับฝากนานานักตกปลาเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับไปหาแต้มต่อไปครับไป มาแล้วแต้มที่5ช่อนยาง USA นะครับกับหมายช่อนนานะครับ ครับนี่ก็แต้มที่5นะครับวันนี้ กับช่อนยาง USA นะครับ แต้มที่5นะครับช่อนมินิมินินะครับตัวนี้โอเคครับหาตัวกันต่อครับไป โอเคครับแต้มที่6นะครับไม่รู้เมื่อกี้ถ่ายติดหรือเปล่านะครับ นี่ ไซส์เดิมนะครับเมื่อกี้ได้ไปอีกหนึ่งตัวแล้วเมื่อกี้นี่ตัวที่6นะครับ กับช่อนยาง USA นะครับโอเคครับหาตัวกันต่อครับ ออกไปแต้มที่7แต้มที่7นะครับ ตัวที่3ในนา และอันนี้นะครับ นี่นะครับ ช่อนยาง USA นะครับ หมายทุ่งนานะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวที่7นะฮะ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เป็นช่อนป๊อกนะครับ ไซส์ปลาเค็มปลาเค็ม โอเคครับ หาตัวกันต่อครับ แต้มที่7บาย โอเคครับ วันนี้สรุปว่าได้8แต้มนะครับ อากาศร้อนมากนะครับ ขอกลับก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวที่ใช้วันนี้ก็เป็นช่อนยาง USA แล้วก็ Devil 3.5 นะครับ คัน AIRGEAR X-CROSS Nano เวท 10-20 ความยาว6 ฟุต 7นะครับ ฝากนานานักตกปลาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไปกันเลย เฮ้ย บาย